สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้อาก็มาเดินป่าใกล้ๆบ้าน เดินมาจากบ้านเช่านะคะ เพื่อที่จะมาดูเห็ดแถวนี้จ้ะ มาอำลาป่า มาเดินออกกำลังกายบอกพ่อใหญ่ ก็ได้เห็ดมันปูสดๆเอาเมือนะ อยากได้เห็ดมันปูสดๆเมือ นี่คือบ้านเช่าที่อาเช่าอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เดินมานิดนึง เป็นสามแยกแบบนี้ ไปดูกันว่าจะหมานไหม แต่ว่าป่านี้บอกเลยว่า ยุงเยอะมากทุกคน ไป มาดูเห็ดเหลืองที่เหลือไว้วันนั้น ไม่แน่นะ เขาอาจจะมีพวกเห็ดผึ้งเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่ว่าตั้งแต่อายมาอยู่บ้านหลังนี้นะ ฝนยังไม่ตกเลยนะทุกคน ลักษณะป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยุงมาแล้ว ฉีดสเปรย์ก่อน มาเร็วขนาดยุง เดี๋ยวเอาถุงนะคะ มาเดิน ไม่ได้หวังว่าสิได้ดอก ถ้าได้ก็โอเค ยุง ยุง ฉีดสเปรย์พอดีเลย หมดทริปนี้ก็พอดีหมดสเปรย์ เบิ่งเอายุงหลายแฮง ป่านี่ เห็ดมะนาวเริ่มออกแล้วนะ ป่านี้ยุงหลายขนาดพี่น้อง ฉีดหมด ตาย ตาย แต่คนตาย ตอนนี้เห็นเห็ดเหลืองแล้วนะคะ วันนี้เอาแต่เห็ดเหลือง เพราะว่าเอาที่ตากเข้าไปเก็บแล้ว เอาเห็ดเหลืองไปฝากคุณหมอ ไป ข้างหลังเห็นบ่ เขาบอกว่าเก็บเห็ดจนนาทีสุดท้ายจริงๆ ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ป่านี่นะ โอ้ย กรอบขนาด เพราะว่าอะไรรู้ไหม ป่านี่นะ ฝนไม่ตกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ได้อยู่ พอดีเลยแบบนี้มันแห้งมานี่ ไปฮอดฝรั่งเศสบ่เปื่อย ไม่เน่า เราดูแถวนี้นะคะ ไม่อยากไปไกล ย่านหลงป่านี่นะ เสียงก็จะค่อยหน่อยนะคะ เห็ดหนังไก่ แต่ไม่ได้เอานะ วันนี้เอาแค่เห็ดมันปู เห็ดผึ้งก็มีออก ป๊าด อันนี้บ่แม่นเห็ดผึ้ง นี่ไงเห็ดผึ้งก็มีออกอยู่นะ หนึ่งดอก เห็ดผึ้งแถวนี้ก็ออกอยู่นะ เห็นไหม แต่ว่าเราไม่เคยมาส่องเลยนะ มา โอ้ย ยุง ปิดหัวก่อน มาแค่ครั้งเดียวจบ ยุงหลายโพด บ่เสี่ยง แหม ดูสิ หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ได้นะคะ บ่มีตรงตากพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานก็มีทุกคน บ่ได้มาสำรวจเห็ดป่าไกลบ้านหลายขนาด เบิ่งนี่ เบิ่งนะ โอ้ เสียดายเด้ ป๊าด เบิ่งนี่ ฝรั่งนะคะ ถ้าเห็นฝรั่งประมาณสามสี่เทื่อเข้าป่านี่ ส่วนมากเก็บแต่เห็ดเหลือง เออ เขาบ่มักกินเห็ดผึ้งอะพี่น้อง อันนี้ เห็ดเหลืองหลายหลาย แล้วก็เก็บหลายพร้อมเด้ ใครก็เลยคิดว่า เอ้า แล้วเขาเจ้าบ่กินบ่เห็ดผึ้งอะนะ ความยุงพี่น้องเลย จนสิเข้าหูดังกระโพด เสียงค่อยนะคะ ใกล้ถนนหนทาง ไปซุมื้อเนาะ เห็นแต่เขาเก็บเอาเห็ด เห็ดอันนี้ เวลาย่างออกจากป่านะ เต็มตะกร้า ถือซะว่ามาเล็ม มาเดินออกกำลังกายปิดท้ายนะคะ เสียงอันไม่ดังนะทุกคน ติดถนน เขาสิมักย่างออกกำลังกาย ย่างเขาตกใจ พอดีเลยนี่ แห้งๆ แบบนี้ ไปฝากหมู่พ่อใหญ่จ้ะ ใช่ไหมเนี่ย ตาดีโพดอ่ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานไหม โอ้ ดอกงามพร้อม เสียดายเนาะ เห็ดผึ้งหวานป่านี้ก็ ถือว่ามีนะคะ แต่ว่ามันแห้งแห้ง ขอกลุ่มใหญ่ๆ สักหนึ่งกลุ่มด้วยเถิน โอ้ เบิ่งนี่พี่น้องจ้ะ เห็ดหลายแท้ โอ้ย แล้วซ้อน เบิ่งนี่ เห็ดหัวส้ม อาจจะถ่ายไปเรื่อยๆ นะคะทุกคนเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งนี่คืออายให้พี่น้องออนซอนนำอาย บ่แม่นว่าให้ว่าให้เด้อพี่น้องเบิ่งนี่เอา หัวสุดท้าย ในวันที่เราเก็บเครื่องตากแล้วพี่น้อง ได้แค่เห็ดอันนี้นะคะ เห็ดอันนี้เอาเมือได้จ้ะ เห็ดผึ้งนะมันแมง มันเอาเมือบ่ได้พี่น้อง เป็นเห็ดที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แมงกินนะคะ นอกจากต้มหรือ เบิ่งนี่ป้าดที่สุด ผึ้งขาลายนะ ป่านี่ขาลายหลายแฮง นอกจากต้มแล้วก็ตากแห้ง เอาเมือสดๆ บ่ได้ดอก เบิ่งนี่ หลายขนาด ช่วงนี้พวกเห็ดเหลืองมันก็จะกลมกลืนกับพวกใบไม้ ใบไม้เริ่มร่วง ใบกกโอ๊กอะ ไม่ใช่กกโอ๊ก กกเบิร์ด มันก็จะสีคล้ายๆ กัน ยังไม่เคยเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ย ลองเดินมาสักนิดเนาะ แล้วค่อยลงไป เผื่อเจอสักกลุ่ม มันนะ เห็ดผึ้งเต็มเลยทุกคน มีแต่อวบๆ เลย ไม่ให้เจอเลยเหรอ สักกลุ่มใหญ่ๆ สีใบไม้กับสีเห็ดเหลืองน่ะ เริ่มจะคล้ายกันแล้ว ถ้าอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งสีเหลืองนี่ โอ้ หลายแฮงเลย ใบไม้เด้อ หาบ่พ้อพี่น้องเอ้ย สิได้ไปฝากบ่ล่ะ แต่พอกำกานี่ก็บ่แม่นแนวเด้อ เห็ดผึ้งหัวส้มแม่ป้าทุกที่เอาโลด เบิ่งนะ เต็มอยู่ ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ วันสุดท้ายเนาะ เห็ดผึ้งขาลายเบิ่งนี่ อวบมากเลยนะ เบิ่งนี่ เต็มเลยอะตรงนี้ โอ้ย มีเห็ดผึ้งหวานด้วยอะ คือมาบาดใจอายแท้ อายทั้งสีเมือเบิ่ง ดูสิทุกคน นี่เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก บ่อยากถอนลาวด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮ็ดกินบ่ได้แล้ว นี่ ยาวๆ เลย เห็ดเหลืองนี่ป่าใดก็หายากแล้วเดี๋ยวนี้ ต่างชาติเขาก็เข้าหาพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาก็สิมายาก เวลานี้แหละ จะมาทางนี้ก่อน ไม่งั้นเราตกใจข่อย มื้อนั้นเอาเห็ดผึ้งหวานไปให้ลาว ลาวยังตกใจเลย ว่าเธอเข้าได้จั่งใด มันมีแต่ยุงเหรอ แต่ว่ามีแต่ยุงจริงๆ ป่านี่นะ ป่าข้างเฮือนเรานี่ ยุงหลาย จนเราตกใจว่าอ้ายเข้าได้จั่งใด ฮ้อน ยุงก็หลาย ออกมาเดินข้างนอกละ ยุงตามมาสั่น ย่างจักหน่อยก็สิเมือละ บ่คือ บ่คือ บ่ได้ฝากไผดอก ทอดใส่ไข่ก็จบแล้ว โพดโพยุง นี่แหละ อ้ายบอกว่า การหาเห็ดอะ การดูป่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคนนะ ถ้าเฮาเบิ่งป่าเป็นอะ จั่งใดเฮาก็หมาน นี่ มันจำเป็นได้จั่งมานี่ มันบ่มีป่าอื่น แต่ว่าถ้าจะเก็บเห็ดผึ้งขาส้มนะก็เต็มเลยแหละ ป๊าด เบิ่งนี่ นี่เลย เนี่ยมันตอมหูตอมตา โอ้ ผลึก มาเบิ่งตรงนี้ หมูป่ามักดุด แต่ว่าเห็ดดินก็เริ่มออกเยอะแล้วนะทุกคน เห็ดผึ้งก็มีอยู่ทุกคน หมูป่าเยอะตรงนี้เห็นไหม มันมาดุดนั่นดุดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยเนาะ ยุง ยุง โอ้ย บ่ไหวอีหลี เมือกินหมากม่วงดีกว่า ยุงหลายแฮงอีหลีพี่น้อง อ้ายอยู่ต่อบ่ได้เลยแหม ปกติอ้ายก็เป็นคนทนนะ แต่ป่านี่อ้ายทนบ่ได้อีหลี ยุงแบบว่าคัก เห็ดผึ้งออกหลายขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียดายเด้ ไปจ้ะ เจอกันที่บ้านนะคะ มีมะม่วงสองหน่วย พาพี่น้องไปกินมะม่วงดีกว่า มากินหมากม่วงกับอ้ายเด้อ มะม่วงสุกเด้นี่ หาเห็ดก็ได้เอาเจาะเดียวพอดี ทอดให้พ่อใหญ่แลงนี่แหละ มีข้าว มีข้าว มีไข่ บ่แซ่บปานใด เห็ดผึ้งหลายขนาดพี่น้อง แต่เริ่มแก่แล้วจ้ะ ชิมมึงด้วยเนี่ย กรอบแซ่บ พอดี บ่แม่นพอดีสุกแต่พอดีกินส้ม ส้ม เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ มื้ออื่นเดินทางไกลนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ